อะโวคาโดไร้เมล็ดนี้นะครับก็เกิดจาก อะโวคาโดทุกสายพันธุ์สายพันธุ์อะไรก็ได้นะครับไม่ว่าพันธุ์ดีพันธุ์พื้นเมือง พันธุ์แฮสพันธุ์บัคคาเนียพันธุ์อะไรพวกนี้นะครับสามารถกลายพันธุ์ได้ พอกลายพันธุ์แล้วมันก็จากมีเมล็ด ก็เปลี่ยนไปสู่ไม่มีเมล็ด หลังจากที่มันกลายพันธุ์ไปแล้วนะครับรูปร่างหน้าตาของมันก็จะเปลี่ยนไป นะครับก็เราก็ต้องมาดูว่า ลักษณะการสุกของมันนั้นเป็นอย่างไร นะครับ ลักษณะเด่นของมันนั้นก็คือหลังจากที่มันลักษณะเด่นของ สายพันธุ์อะโวคาโดไร้เมล็ดนั่นก็คือไม่ว่ามันจะมาจากสายพันธุ์ไหนเมื่อมันไร้เมล็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็ไม่สามารถจะสืบพันธุ์โดยใช้เมล็ดต่อไปเพราะฉะนั้นการสืบพันธุ์ของมันก็จะต้องอใช้ส่วนต่างๆของร่างกายของพืชก็คือกิ่งก้านอะไรพวกนี้ยอดพวกนี้ในการสืบพันธุ์แทน นะครับ เสร็จแล้ว ลักษณะเด่นที่สองก็คือ ไม่ว่ามันจะกลายพันธุ์มาจากสายพันธุ์อะไร มันจะอร่อยทุกสายพันธุ์ นะครับอันนี้คือข้อดีข้อเด่นของมันนะครับมันจะอร่อยทุกสายพันธุ์ นะเพราะฉะนั้นหลายๆคนก็นำมาปลูกผมเองก็นำมาปลูกเช่นเดียวกันครับทานแล้วก็อร่อยมันและก็กินเพลินนั่นเอง อ่าทีนี้ก็อยากจะให้รู้อีกอย่างหนึ่งว่าเราจะสังเกตได้อย่างไร ว่าอะโวคาโดของเรานั้นแก่แล้วพร้อมสำหรับการเก็บเกี่ยวนะครับก็เหมือนปกติโดยทั่วไปนั่นแหละครับอะโวคาโดนั้นมันไม่ได้สุกคาต้น นะครับเราจะต้องทำการบ่ม แต่ทีนี้ เพื่อความเข้าใจถูกต้องร่วมกันนะครับ อะโวคาโดนั้นมันจะมีสองสายพันธุ์ใหญ่ๆนั่นก็คือสายพันธุ์ A กับสายพันธุ์ B ถ้ามันมาจากสายพันธุ์ A สายพันธุ์ A นี้ เวลาที่มันแก่แล้วและจะสุก มันจะเปลี่ยนสีจากสีเขียวเป็นสีม่วงคล้ำๆนะครับ ถ้าใครเคยกินแฮสก็จะรู้ประมาณนี้นะครับว่าเวลาสุกแล้วมันก็จะเปลี่ยนสีนะครับพวกแฮสพิงเคอร์ตันนะครับ อันที่สองสายพันธุ์ B สายพันธุ์ B นี้ เวลาสุกแล้วหรือแก่แล้วนะครับพร้อมเขียวนี้มันจะไม่เปลี่ยนสี มันจะยังคงสีเขียวเหมือนเดิม นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องดู นะครับแล้วก็ไปจำแนกดูผลของเราว่าผลของเรานั้นมาจาก A หรือมาจาก B นะครับนี้เราก็จะมาดูว่าถ้ามาจากสายพันธุ์ A เนี่ยมันมีลักษณะอย่างไรที่เราจะสามารถทราบได้ นะครับอยู่ไกลนิดหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับนั่นก็คือมันจะออกสีแดงๆสีชมพูอันนี้แหละครับก็คือสีมันเปลี่ยนไปจากเดิมก็แสดงว่า มันเป็นสายพันธุ์ A นะครับ ทีนี้ถ้าเป็นสายพันธุ์ B นะครับสายพันธุ์ B สายพันธุ์ B นี่จะเป็นสีเขียวเขียวตลอดเลย นะครับ และก็จะไม่เปลี่ยนสีเราจะทราบได้อย่างไรว่ามันแก่ พร้อมจะเก็บเกี่ยวแล้วนะครับนั่นก็คือสังเกตดูนะครับ มันจะเห็นตกกระนั่นคือต่อมไขมันมันแตก ผิวของมันจากผิวละเอียดกลายเป็นผิวขรุขระ นะครับมองเห็นไหมครับ คล้ายกับผิวคนแก่เวลาที่เราเราเอามือจับดูลูบดูมันจะสากสากผิวจะไม่ลื่น นะครับ ทีนี้มาดูชัดๆเจนนะครับ นั่นก็คือตรงบริเวณหัวตรงบริเวณใกล้กับขั้วของมันตรงนี้ มันจะมีผิวเรียบนวลใสนะครับแต่บริเวณข้างล่างถัดลงมาเนี่ย มันก็จะมีลักษณะของสีเหลืองมาแทรก หลังจากสีเหลืองแทรกแล้วมันก็จะมีจุดดำๆเกิดขึ้นแต่เป็นรอยที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินั่นก็คือมันแก่แล้วนั่นเอง นะครับ บางคนเขาก็จะสังเกตบริเวณขั้ว นะครับบริเวณขั้วของมันว่า ขั้วของมันก็คือขั้วผลตรงบริเวณเหนือเหนือผลนี่นะครับมันจะมีสีเหลืองก้านนี้ก็จะมีสีเหลืองนะครับเราก็จะสังเกตตรงนี้ได้ทั่วไปแต่ถ้าหากว่าเราไม่ชำนาญเราก็ใช้มือจับ ลูบดู นะครับสังเกตดูแล้วก็จุดสีน้ำตาลเกิดขึ้นแล้วก็คือตกกระเหมือนกับคนเราตกกระตอนวัยแก่เนี่ยแหละครับอันนี้แหละครับก็คือพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวได้แล้ว อพอดีมีอีกลูกหนึ่งนะครับมันแก่แล้วก็สีเริ่มเปลี่ยนเห็นไหมครับ นะครับเพราะการเปลี่ยนสีตรงนี้มันก็บอกว่ามันมาจากสายพันธุ์ A ถ้าเห็นลักษณะอย่างนี้ถ้าเราเห็นสีเปลี่ยนลักษณะนี้ก็แสดงว่าเตรียมเก็บได้เลย การเตรียมเก็บได้เลยหมายความว่าอะไรหมายความว่าอะโวคาโดนั้นมันไม่สุกคาต้น นะครับเหมือนกล้วยน้ำว้ากล้วยหอมอย่างนั้นไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เรามันแก่จัดเราจะต้อง อตัดมาแล้วก็มาบ่ม นะครับหรือวางไว้เฉยๆนั่นแหละแล้วมันก็จะค่อยสุกไปนะครับเวลาสุกมันก็จะนิ่มเราก็จะทานได้นะครับ ถ้าหากว่าเราปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้มันก็จะแข็ง นะครับ การสังเกตว่าสุกหรือแก่ นะครับอันนี้เป็นลักษณะที่ กล่าวมาแล้วโดยตาที่เราบอกได้ว่ามันเปลี่ยนสีนะครับ ใช้มือสัมผัสดูและก็ดูต่อมไขมันของมัน อีกลักษณะหนึ่งที่เราสามารถจะทราบได้โดยธรรมชาตินะครับ ก็คือมันก็จะมีพวกกระรอกกระแต นะครับ หรือค้างคาวมากัดมาแทะเห็นไหมครับ มันจะมีรอยสัตว์เนี่ยมากัดมาแทะ ก็แสดงว่าอะโวคาโดของเราแก่เช่นเดียวกัน นะครับอันนี้ก็เป็นตัวชี้วัดตามธรรมชาติเพราะนั้นสัตว์มันก็จะรู้ว่า อะไร พร้อมจะกินได้แล้วมันถ้าถูกกัดแล้วก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้มันก็จะกัดตรงบริเวณที่สุกก่อนนั่นก็คือการสุกของมันนั้นจะเริ่มจากด้านท้ายของผลนั้นขึ้นมาตรงบริเวณขั้วผล นะครับ กับประการสุดท้ายนั่นก็คือ ถ้าหากว่ามันแก่จัด การร่วงของผลนะครับที่ร่วงหล่นจากต้นมาก็เป็นตัวชี้วัดได้อีกหนึ่งตัวนะครับว่า ผลของเรานั้นแก่แล้วเช่นเดียวกันเหมือนกับต้นทุเรียนนะครับเวลาที่มันแก่แล้วพร้อมกินเนี่ยมันก็จะร่วงลงมาจากต้นถ้าหากว่าท่านปลูกอะโวคาโด สายพันธุ์นี้ นะครับหรือสายพันธุ์อื่นๆก็ตาม นำวิธีการนี้ไปใช้สังเกตดูนะครับว่าอะโวคาโดของเรานั้นพร้อมเก็บเกี่ยวหรือยังนะครับ ก็คือการสังเกตจาก ตาของเรามือสัมผัส นะครับเสร็จแล้วก็สังเกตจากสัตว์แล้วก็สังเกตจากการร่วงหล่น นะครับ ที่เราจะต้องระมัดระวังเรื่องการเก็บเกี่ยว นั่นก็คืออย่าใช้มือเด็ด นะครับอย่าใช้มือเด็ดหรือคือหรือดึงออกมาจากขั้วผลถ้าขั้วผลนั้นเกิดการหลุด นะครับ นี่นะครับ อ่าอันนี้นะครับเวลาเก็บเกี่ยวแล้วมันจะต้องมีขั้วผลอยู่ลักษณะนี้ อ่าเต็มนะครับอันนี้ก็ต้องมีก้าน อ่าซึ่งเป็นขั้วผลนะครับแล้วก็เป็นผลติดกันลักษณะอย่างนี้เพราะฉะนั้นเวลาเก็บเกี่ยวเราจะต้องให้เก็บเกี่ยวมีลักษณะนี้ติดไป เพราะว่าถ้าหากว่า ขั้วผลตรงนี้หลุดนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับถ้ามันหลุดเนี่ย อันนี้ก็ ถ้าขั้วผลหลุดแล้ว นะครับตรงนี้แหละครับจะเป็นจุดที่ มันจะมีความชื้นมีไอน้ำอยู่ทำให้เกิดเชื้อราได้ง่าย นะครับอะโวคาโดหลังการเก็บเกี่ยวของเราแล้วก็จะมีอายุสั้น เพราะฉะนั้นเกษตรกรเวลาเก็บเกี่ยวนะครับเพื่อจำหน่ายอย่าให้ขั้วผลหลุด เพราะฉะนั้นเวลาเก็บจะต้องตัดอย่าให้ขั้วผลหลุดถ้าขั้วผลหลุดแล้วผลนั้นจะ ไม่มีราคาหรือราคาก็จะเสียไปจะถูกกดราคาทันทีเวลาเก็บเก็บอย่างไร เราก็จะตัดใช้กรรไกรตัดเสมอนะครับ ตัดบริเวณเหนือขั้วผล ไม่ให้ยาวเกินไป ถ้ายาวแล้วมันก็จะไปทิ่มไปแทงกันก็จะทำให้ อะโวคาโดของเรานั้นผิวเสียช้ำ เชื้อราแทรกเข้าได้ง่าย นะครับ ตัดเลยนะครับ ตัดแล้วผลก็ออกมาลักษณะนี้ นะครับเราก็จัดวางให้เรียบร้อยเวลาที่เก็บเกี่ยวใส่ภาชนะเวลาเก็บใส่ภาชนะต้องหาภาชนะที่เป็นภาชนะแข็งทรงรูปเช่นพลาสติกแข็งมาวางจัดเรียงกันให้เรียบร้อย การหลังจากที่เรารอคอยผลมาเรียบร้อยแล้วการเก็บเกี่ยวก็สำคัญ นะครับจากนั้นเราก็ นำไป วางที่อุณหภูมิห้องไปวางไว้ตามอุณหภูมิห้องหรือส่งขายแม่ค้าได้เลยนะครับ อันนี้ก็หวังก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชม นะครับ อะโวคาโดนั้นมีคุณค่า เสริมสร้าง เซลล์สมองสำหรับเด็กและก็ลดไขมัน ที่ไม่ดีพวก แอล ดี แอล ทั้งหลายสำหรับคนที่ความดันสูงต้องการลดความอ้วนต้องการลดน้ำหนักอะโวคาโดเป็นคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับท่าน นะครับคนปกติก็สามารถที่จะจะบริโภคได้การบริโภคนั้นก็มีหลายรูปแบบ สิ่งที่สำคัญที่ทำให้อะโวคาโดมีค่ามีราคาก็คือคุณค่าทางสารอาหารของมันเอง